ขอแม่ ห่วงเจ้าดา มีความหมายมากๆนะทุกคน ลองฟังดูนะคะว่านักร้องจะเสียงเพี้ยนขนาดไหน อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ มีความหมายมากๆนะทุกคน ลองฟังดูนะคะว่านักร้องจะเสียงเพี้ยนขนาดไหน แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายค่ะ แม่นี่จีหีเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ๋ยแม่นี่จีหีเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ๋ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดีจี แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายค่ะ รักแท้ของแม่เยียวยา เป็นไงบ้างคะทุกคน แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดีจีคนเป็นไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมนะคะ แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายค่ะคนเป็นไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมนะคะ จีเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอเอ เอเอ เอ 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 อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์คนเป็นไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมนะคะ อย่าลืมปลาลาบปลาเจ้า เอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง ผีบ้านผีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เอ็งน้ำตาเออ เอ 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 ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป กล่อม ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายคา เนาะค่ะเนาะ เอ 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 มีอีกค่ะ รักไม่มีข้อแม้ แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายคา อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ จีเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ เอ มีความห่วงใยแม่ตามต้อยต้อย เที่ยวทางกลางป่าอ่อนล้า ร้องเพลงอะไรให้ฟังนะคะ มา มาค่ะ มาฟังเพลงนะคะทุกคน เพลงนี้มีความหมายค่ะ ข้อแม้ ห่วงเจ้าดัง ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายคา ยังมีอีกนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะทุกคน ยังมีอีกค่ะ ยัง จีเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ เอ แม่ธรณีพาแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มี จีเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ เอ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ค่ะเนาะ เอ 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 ยังมีอีกนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะทุกคน ยังมีอีกค่ะ ยังมีอีกค่ะ รักไม่มีข้อแม้ ป้าเจ้า อย่าลืมส่งข่าว เป็นไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่รับชมนะคะ คนเป็นไงบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่รับชมนะคะ แม่ธรณีพาแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีกล่อม ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมปลาลาบปลาเจ้า แม่จีเอาเดือนต่างใต้ เอาลมไม้ต่างชายคา แม่ธรณีพาแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มี ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า ยังมีอีกนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะทุกคน ยังมีอีกค่ะ ยังเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เอ็งน้ำตาเอ่อ จีเอา แม่นี่จีหื้อเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ๋ย อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า เอ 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 มือไกวเป แม่นี่จีหื้อเพลง มีความห่วงใย แม่ตามต้อยๆ เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป ข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพร มือไกวเป มีความหมายมากๆนะทุกคน ลองฟังดูนะคะว่านักร้องจะเสียงเพี้ยนขนาดไหน ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ จิเอารักแท้ของแม่เยียวยา